สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราอีก อี พี หนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่ได้ถือไมค์มาแต่ว่าเสียงก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ เข็นเจ้าตัวเล็กนี่เจ้าตัวเล็ก ไหนเจ้าตัวเล็กอยู่ไหนนะ นี่อ่า <laughs> กินแต่ขนม กินแต่ขนมเนี่ยเข็นเจ้าตัวเล็กวิ่งเล่นจับ นะยิ้ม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  นี่กินแต่ขนม กินแต่ขนมอี อ่าเข็นเจ้าตัวเล็กเล่นนะครับช่วงนี้วันนี้ หยุดชดเชยนู่นนู่นน้องเขาเล่นอยู่นู่น หยุดชดเชยวันพุธที่แล้วไม่ได้หยุดนะครับก็เลย หยุด หยุดทุกวันพุธ วันพุธที่แล้วไม่ได้หยุดก็เลยมาหยุดวันนี้นะครับเมื่อเช้าก็ไป บ้านนะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติแล้วก็วันเกิดพ่อวันที่สิบสิงหา วันแม่วันที่สิบสองสิงหานะครับก็นี่เลย เราก็ไปเยี่ยมท่านนะครับไปเยี่ยมท่านก็โอเคกลับมาก็ นี่กลับมาก็ บ่ายกว่าแล้ว <laughs> โอ้โหสระสวยนะลูก จ้าเอาขาขึ้นดีๆครับนี่มากับเขามากับเขา มาบรรยากาศเป็นยังไงเห็นไหมบรรยากาศดีมากนี่จะพาไปดูบรรยากาศท้องนาเอาขาขึ้นเหยียบดีๆลูกขาขึ้นเหยียบดีๆนะเดี๋ยวนะนี่นี่ นี่เอาขาขึ้นเหยียบอย่างนี้นี่ขาอย่างนี้นะ สองข้างเลยนะครับนี่ นี่เห็นไหมอยู่กับลุงไหมนี่อยู่กับลุงไหม จ้าเอ๋จ้าเอ๋อาเอ๋อาเอ๋นี่ อยู่กับลุงต้องอาเอ๋นะลูกอาเอ๋ เดี๋ยวนะลุง stop ไปแป๊บหนึ่งก่อน ไหนอาเอ๋ต่อที่อาเอ๋ อาเอ๋ อ่ะไปต่อไปต่อเออเอาขาขึ้นนะลูกเอาขาขึ้นนะ เอาขาขึ้นนะลุงเขียนไปต่อนะลูกนะ โอเคนะวันนี้ก็หน้าตาสดใสนะครับจ้าผม น้ำเยอะน้ำเยอะลูกเห็นไหมโอ้ยน้ำข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับปีนี้เดี๋ยวจะไปดูท้องนานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะปรับเป็นโหมดด้านหน้าก่อนสักครู่นะครับ นี่ไงโหมดด้านหน้ามาแล้ว <laughs> ก็ อ่ะไป ไปดูท้องนาลูกเห็นไหมนี่นี่สระเหมือนเดิมนะครับก็บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ นี่พาน้องเป่าเป้มาเที่ยวท้องนานะครับในช่วงวันหยุดลุงนะครับ ก็ให้เป่าเป้ได้สัมผัสบรรยากาศแบบ บ้านๆนะครับก็ทางไปนาก็โอเคนะดีกว่าแต่ก่อนเยอะตอนตอนนี้เทคอนกรีตแล้วนะครับเทคอนกรีตแล้ว โอ้สายบัวนี่ เห็นไหมลูก เห็นสายบัวไหมเห็นสายบัวนุ่นหมามาแล้วหมามาแล้วนี่มีหมาด้วยมีหมาด้วยนี่นี่ นี่หมาโหดมาก หมาโหดกอเอ๋ยกอไก่เห็นไหม อันนี้มอมะหมามองมะหมา มาทำอะไรเราไม่ได้หรอกลูกนะก็บรรยากาศดีนะครับนี่ท้องนาเมื่อเช้าบรรยากาศที่บ้านแล้วตอนนี้บรรยากาศที่ท้องนาบ้างนี่สายบัวนี่สายบัวนะครับเดี๋ยว ครับอะไรลูกจ้า อะไรครับต้นไม้ที่สวย หมาเขาหาวิธีออกลูกแต่ก็ออกไม่ได้หรอก <laughs> นี่ท้องนาท้องนานะครับก็บรรยากาศท้องนาอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมบรรยากาศท้องนาอู้สวย โอ้ทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวเยอะแยะเลยจ้า
ตามาตา
ตาอยู่ไหนล่ะลูกตาไม่อยู่นะตาอยู่ไหนนะนี่ บรรยากาศท้องนาให้ดูบรรยากาศท้องนาที่สวยนะครับเนี่ยโอ้ย สวยมากๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ นา หลังบ้านนะครับหลังบ้านนะ อันนี้กระต๊อบนี่หลังบ้านอันนี้ดูกระต๊อบก่อนนี่กระต๊อบนี่กระต๊อบ บรรยากาศดีมากนู่นบ้านอยู่นู่นบ้านอยู่นู่นเออเนี่ย แต่ก่อนตัวนี้ก็เป็นที่ที่นาที่นาเหมือนกันนะครับของผมเองนี่แหละก็ขายแล้วก็ นี่เราก็มาอยู่ตรงนี้ต่อนี่เห็นไหม <laughs> โอเคนะฮะตามติดชีวิตเราในช่วงนี้อาจจะยาวไม่เป็นไรก็ยาวๆอย่างนี้แหละดีแล้วดีแล้วยาวๆนะ นะเป่าเป้นะเนาะ
หิว
หิวอะไรอีกลูกนั่นนมนมกินนมหน่อยกินนมหน่อยเออดูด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 นมดูดนมนั่นต้องให้เขาดูดนมนะครับนี่ก็ตามติดชีวิตเรากับท้องนากันแบบนี้นะครับอยู่กันตรงนี้เองนะครับนี่ ก็เป็นยังไง <laughs> หมายังเห่าอยู่เลยนะเนี่ยบรรยากาศท้องนาก็ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะตามติดชีวิตเรา
น้ำน้ำหน่อย
จ้าน้ำหน่อยจ้าน้ำหน่อยจ้าโอเคเดี๋ยวพาเปาเป้ไปกินน้ำก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ